ดูความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ยะลาเนี่ยเกิดเหตุอุกอาจมากเลยเพราะว่ามีคนร้ายสี่คนนะฮะ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ยิงถล่มใส่ตำรวจตระเวนชายแดนจนทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านค้าของชาวบ้านให้เห็นเหตุการณ์เลยนะฮะและเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านเองต้องวิ่งหนีตายกันนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะว่าชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ในร้านขายของชำและอยู่นอกร้านเนี่ย
ค่ะ
ต้องวิ่งหนีตายกันมาหมดเลย
ก็เขาก็กลัวสิคุณ
ครับเพราะข้างนอกเนี่ยเกิดเหตุการณ์อุกอาจจริงๆเราเห็นภาพชัดเจนนะฮะ
ใช่
คนร้ายสี่คนก่อเหตุเปิดฉากยิงถล่มใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสี่
โอ้โฮ
นะครับกล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำที่บ้านลูบูกายะบ้านย่อยบ้านบือ บือซูตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาจับภาพได้ชัดเจน
คุณ แล้วคืออาวุธนี่เป็นอาวุธสงคราม รถขาว
ใช่ครับ
ๆ นั่นก็รถของชาวบ้านนะนั่นน่ะ
ใช่ฮะคือคนร้ายทั้งสี่คนถืออาวุธสงครามวิ่งมาข้างรถกระบะสีขาวของชาวบ้านที่มาจอดซื้อของนะครับขณะที่กำลังจะเปิดประตูรถทำให้ชายหนุ่มเจ้าของรถเมื่อสักครู่นี้เห็นคนหนึ่งไหมฮะวิ่งหนีเข้ามาภายในร้านขายของชำแห่งนี้
ใช่
ส่วนคนที่อยู่ทั้งหน้าร้านทั้งในร้านเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับคนร้ายยิงถล่มใส่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่และอาศัยรถยนต์ของชาวบ้านเนี่ยเป็นโล่กำบังนะครับ ยิงกันหนึ่งนาทีคนร้ายจึงล่าถอยคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถกระบะมิตซูบิชิไททันสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของเจ้าหน้าที่จอดอยู่หน้าร้านขายของชำถูกกระสุนปืนของคนร้ายคุณดูสิเจาะกระจกหน้ารถเนี่ยเป็นรูพรุนเลยนะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
และพบปลอกกระสุนเกลื่อนทั่วบริเวณครับมีเจ้าหน้าที่ถูกยิงสองนายฮะ
เนี่ย โอ้ อาการเป็นไงบ้างคะเนี่ย?
ก็คือสิบตำรวจโทธนกฤษใจห้าวอายุสามสิบห้าปีกระสุนเนี่ยถูกใบหน้าและหูขวานะครับบาดเจ็บฮะแล้วก็สิบตำรวจโทวัชระมยะเฉียวอายุยี่สิบแปดปีกระสุนเนี่ยถูกที่ไหล่ขวานะครับแล้วก็ต้นแขนซ้ายบาดเจ็บเช่นเดียวกันทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบันนังสตาก่อนที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์นะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้เร่งออกติดตามไล่ล่าคนร้ายทั้งสี่คนคุณทั้งทางบกทางอากาศเลยนะขึ้นหอไล่ล่านะฮะเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่ที่เตรียมวางแผนก่อเหตุครั้งใหญ่และครั้งนี้เพื่อสร้างสถานการณ์นะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเอามารายงานตั้งแต่ข่าวแรกนี้เลยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ